สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมือนี้พามาเบิงหางบั้งไฟหางดำที่คงสิจำกันได้ดีนะครับ หางดำๆนี่คือ นรสิงห์เทพเท่านั้นนะครับบั้งไฟหางดำนะครับผม นี่นะครับผมบั้งไฟเทพนรสิงห์ครับ คิวใดครับอาจารย์สร้างครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
คิวที่ยี่สิบเอ็ดว้าวนะครับผมโอ้โห
แมนครับผม
เบิ่งหันว่าคำสิบ่จูดคิวสิบแปดอันนี้ยี่สิบเอ็ดแห่งหนักกว่าเก่าอีกนะครับผม
หนักกว่าเก่าครับ เอามามัดหางโซ่แล้วครับ
บั้งไฟหลายเอามามาทางโซนนะครับนะครับอาจารย์สร้างนะ
แมนครับ
บัดนี้ ไปไปบ้านนาก็ว่าบั้งไฟล่างแล้วว่าได้จูดนะครับงวดหน้านะครับผมตามแผน
ครับจังมามัดหางโซ่แล้วกับแกกลับบ้านนะ
เออมาทางโซนแกกลับบ้านนะครับผม
โอ้ยทำมาอยู่หันพ่อละ
เดี๋ยวรอลุ้นรอเชียร์อาจารย์สร้างเทพนรสิงห์ครับจูจริงร้ายมากนะครับผมคิวที่ยี่สิบเอ็ดครับ
สองมืออะไร
มาร่วมเชียร์บั้งไฟไปกับเทพนรสิงห์รับรองหวานเจี๊ยบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ